สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้มาในรูปแบบเสียงนะคะ แดงอยากชวนทุกคนมานั่งสมาธิสงบใจ ให้กำลังใจตัวเองและให้กำลังใจผู้อื่นในคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ แดงพบว่าช่วงนี้ค่ะมีหลายคนที่มีภาวะวิตกกังวล มีความเครียดสะสมจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันคือปัจจัยภายนอกค่ะ เราไปแก้ไขหรือควบคุมอะไรไม่ได้ แต่เราสามารถทำให้จิตใจของเราสงบ เข้มแข็ง แล้วก็ดึงพลังจากภายในเพื่อที่จะมาสู้กับปัจจัยหรือว่าปัญหาในภายนอกได้ การทำสมาธิช่วยให้เราเชื่อมต่อลมหายใจเข้ากับพลังในเบื้องลึกค่ะ สื่อพลังงานที่ดีไปถึงทุกเซลล์ในร่างกาย ซึ่งแดงพบว่ามันช่วยได้มากๆในช่วงเวลาที่จิตใจมีความกังวล หรือเราเจ็บป่วยด้วยโรคใดๆอยู่ก็ตาม ดังนั้นแดงจะนำนั่งสมาธิไปด้วยกันนะคะ แดงจะทำเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันสั้น แล้วเดี๋ยวจะทำอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันยาว จะไม่มีการเกริ่นนำ จะได้นั่งสมาธิด้วยกันไปยาวๆนะคะ ไปนั่งด้วยกันเลยค่ะ ขอให้เราเริ่มจากการนั่งในท่าที่สบายค่ะ หรือจะนอนลงก็ได้ ปรับท่าทางของเราให้ดี หลังตั้งตรง ศีรษะสูง เปิดหัวไหล่ไปด้านหลังเล็กน้อย หลับตาลงเบาๆ ยกมุมปากขึ้นให้เหมือนกำลังอมยิ้มอยู่ หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกเบาๆ ผ่อนคลายขากรรไกร ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอ ไหล่ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีค่ะ ไม่มีอะไรต้องคิดต้องกังวล มีเพียงตอนนี้กับลมหายใจที่ผ่อนคลายเท่านั้น หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เชื่อมต่อตัวเองกับลมหายใจ ใครรู้สึกตึงที่ร่างกายส่วนไหน เจ็บป่วยส่วนไหน ขอให้หายใจไปที่ส่วนนั้น ส่งลมหายใจที่บริสุทธิ์ไปถึงส่วนนั้นทุกเซลล์เลยค่ะ ทุกลมหายใจทำได้ลึกขึ้น สงบขึ้น จากนี้ขอให้พูดคำพูดเหล่านี้ในใจไปด้วยกันนะคะ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล้วนต้องผ่านไป และฉันเลือกจัดการกับมันอย่างสงบ มีบางอย่างที่ฉันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และฉันโอเคกับมัน ฉันมีความสามารถพอที่จะแก้ปัญหาที่เผชิญอยู่ ทุกอย่างไม่ได้เลวร้าย ตอนนี้ฉันปลอดภัยดี ฉันรู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตของฉัน ฉันดึงดูดแต่พลังงานดีๆเข้ามาสู่ร่างกายของฉัน ความตึงเครียดในใจค่อยๆมาลายหายไป ฉันคู่ควรกับชีวิตที่สงบ ราบรื่น และเต็มไปด้วยความรัก ฉันอนุญาตให้ชีวิตช้าลง และใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ ฉันรู้สึกสงบมากขึ้น และมากขึ้น ในทุกลมหายใจ ร่างกายและจิตใจของฉันรู้สึกสงบและผ่อนคลาย ทุกเหตุการณ์ล้วนผ่านไป ไม่มีเรื่องใดอยู่ไปตลอด และตอนนี้ฉันปลอดภัยดี ดึงสติกลับมาที่ลมหายใจ แสดงความรักด้วยการมอบคำชมให้กับตัวเองในวันนี้ หายใจเข้าพร้อมรอยยิ้ม หายใจออกสบาย พนมมือขึ้นที่กลางอก ขอบคุณที่มานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ ขอให้มีชีวิตที่สงบ มีรอยยิ้ม และมีจิตใจที่เข้มแข็งค่ะ